สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลมาศน้อยโสภา วิทยากรปฏิบัติการกลุ่มงานกฎหมายสอง สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ ในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการ เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า ฉบับที่ พศ จากท่านพลวัต ตันศิริ ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเลขานุการ คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาค่ะ โดยที่ร่างพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าฉบับที่ พศ มีสาระสำคัญเพื่อพัฒนาการควบคุมกลไกการแข่งขันทางการค้าอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างระบบเศรษฐกิจของไทยในการแข่งขันอย่างเป็นธรรม ลดการผูกขาด ปรับปรุงขอบเขตการใช้กฎหมาย ปรับปรุงประสิทธิภาพของคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า และกำหนดบทลงโทษให้เหมาะสมกับปัจจุบันค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวชลมาศน้อยโสภาวิทยากรปฏิบัติการกลุ่มงานกฎหมายสอง สำนักกฎหมายค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าฉบับที่ พศ จากท่านพลวัต ตันศิริ ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเลขานุการคณะกรรมาธิการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาค่ะซึ่งบทสัมภาษณ์นี้จะนำไปเผยแพร่ในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว และก็ขออนุญาตนำไปจัดทำเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ ผ่านสื่อของสำนักกฎหมายค่ะ โดยผู้ดำเนินการสัมภาษณ์ในวันนี้มีคุณสมสมร นาคนาค นิติกรชำนาญการพิเศษ และผู้สังเกตการณ์จากกลุ่มงานกฎหมายสอง สำนักกฎหมายค่ะ ค่ะขออนุญาตเข้าประเด็นคำถามแรกนะคะ ประเด็นจากร่างพระราชบัญญัติ ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสภาพปัญหาของประเทศไทยในการควบคุมการแข่งขันการค้าให้เป็นธรรมและป้องกันการผูกขาดทางการค้าอย่างไรคะ และในความคิดของท่านเนี่ยในต่างประเทศมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวหรือไม่อย่างไรคะ
ก็ในตัวพรบแข่งขันทางการค้าเดิมเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับในร่างเดิมซึ่งพอมีการใช้งานเนี่ยมันก็ เราก็เริ่มเห็นในตลาดเองก็มีหลายๆเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงไป ในในตัวณสมัยนั้นนะครับที่ร่างมาเนี่ยมันก็จะมีบริบทของสังคมแบบหนึ่งอย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยในในยุค หลังๆเนี่ยก็คืออย่างเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยทางกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาเนี่ยก็มีจัดสัมมนา ร่วมกับทางกขคซึ่งก็คือเป็นผลิตผลจากไอตัวร่างพรบแข่งขันทางการค้าเมื่อตอนปี หกสิบ เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันก็มีประเด็นร้องเรียนมาที่กรรมาธิการ ในหลายๆประเด็นนะครับซึ่ง อย่างล่าสุดเนี่ยที่มีการจัดกันเนี่ยก็ในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับว่ามีผลเป็นอย่างไรบ้างเพราะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอย่างทุกวันนี้แพลตฟอร์มเองอย่างเราแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็อย่างเช่น บางชื่อเนาะมี หลายๆเจ้า สองสาม เจ้านะครับซึ่ง ก็เป็นเจ้าใหญ่ๆที่มาจากต่างประเทศนะครับซึ่ง ไอ้ นวัตกรรมเหล่านี้มันก็มาทีหลังจากที่เรามีการใช้พรบตัวปี หกสิบ ไปแล้วนะครับ แล้วพอมีลักษณะเหล่านี้มันก็มีลักษณะของการที่สามารถจะ ได้ข้อมูลนะครับแล้วก็พอได้จำนวนลูกค้าบางแพลตฟอร์มเนี่ยมีจำนวนลูกค้าในมือระดับเป็นสิบล้านรายซึ่งถือว่าเยอะมากกับประชากรบ้านเรา เจ็ดสิบล้านนะครับ สิบล้านรายเนี่ยแล้วเขาสามารถรู้ข้อมูลได้ทุกอย่างทั้งกำลังซื้ออัตราการซื้อต่อเดือน แล้วพอได้ข้อมูลอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะใช้ข้อมูลนั้นเนี่ยในการ เราเรียกว่าทำธุรกิจ ข้าม ลักษณะธุรกิจเนาะอย่างเช่นเราเห็นตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นบางแพลตฟอร์ม ค้าออนไลน์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ไปเคลียร์เรื่องบริษัทขนส่งได้นะครับไปเคลียร์เรื่อง บางเจ้าไปยาวไปจนถึงทำประกันภัยปล่อยเงินกู้บนแพลตฟอร์มนะครับอย่างเราไปซื้อของก็สามารถที่จะมีเอาผ่อนเชื่อไหมผ่านตัวเองอย่างเงี้ยครับลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นการที่ใช้ข้อมูลจาก ตัวธุรกิจหนึ่ง ที่มีมาก ไปมีอำนาจเหนือตลาดในธุรกิจอื่นลักษณะอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างใหม่จากตัวร่างพรบเดิม ซึ่งอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเหตุให้ เราเชื่อว่าจะต้องมีการปรับปรุงกฎหมายตัวพรบแข่งขันทางการค้าในปี หกสิบ เพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงไปของสภาพตลาดนะครับ ก็ ในเรื่องนี้ก็มีเราเองก็ได้มีการประสานงานกับทางฝั่งสสนะครับเพราะว่าทางสสเสนอมาจริงๆตอนนี้มันมีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่ ห้าร่างเลยมั้ง ใช่ไหมฮะหนึ่ง
ค่ะ
มันสี่ร่างมีร่างของท่านวรภพมีร่างท่านอัครเดชมีร่างท่านธนาธรแล้วก็มีร่างท่านสิทธิผล
ค่ะ
โดยมีร่างท่านสิทธิผลนี่เป็นเป็นร่างหลักนะครับซึ่ง
เป็นหลักค่ะ
ก็มีมีรายละเอียดแตกต่างกันแต่สาระสำคัญก็อย่างที่ที่เราพูดคุยแล้วก็มีความเข้าใจตรงกันก็คือ สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับทำให้หลายๆเรื่องทั้งตัวของ คณะทำงานคณะกรรมการ ตัวของอำนาจตัวของบท ลงโทษกำกับต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมาะหรือก็อาจจะไม่ทันท่วงทีกับสถานการณ์นะครับ อย่างในต่างประเทศอย่างที่ถามนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีประเด็นเยอะนะครับเราจะเห็นข่าวบ่อยอย่างเช่นในต่างประเทศที่ว่าอย่างยุโรปอย่างเงี้ยก็มีการฟ้องบางผลิตภัณฑ์ว่าเออเนี่ยมีอำนาจเหนือตลาดนะหรือแม้กระทั่งในอเมริกาเนี่ย ก็ฟ้องนะครับว่าเออแต่กฎหมายของเขาอาจจะแรงกว่าเราเนาะก็คือแล้วก็กรรมการของเขาเนี่ยมีมีอำนาจให้ต้องแยก หรือต้องต้องลดอำนาจที่เหนือตลาดลงโดยการแยกบริษัทบ้างกระจายบริษัทบ้างซึ่ง คือ ในหลักการเรื่องนี้ถ้าเชื่อในเรื่องของตลาดเสรีนะครับตลาดเสรีตลาดที่มีการแข่งขันสูงมันจะนำมาซึ่งจุดสมดุลที่เหมาะสมของทั้งคนที่เป็น ผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการนะครับมันก็จะทำให้ทั้งเรื่องราคาคุณภาพมันเกิดการแข่งขันซึ่งถ้า ถ้าเราไม่มีกฎหมายในลักษณะอย่างเงี้ยมันมีความความสามารถที่เหนือตลาดขึ้นมามันจะทำให้สมดุลในเรื่องนี้มันเปลี่ยนแปลงไป เรื่องอย่างเงี้ยจริงๆไอ้ตัวเนี้ยเราในนิยามของกฎหมายนี่ก็ก็ก็ขยายขอบเขตในร่างต่างๆที่ส่งมานะครับก็ขยายขอบเขตตัวนี้ให้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้ มีอำนาจครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ต่างประเทศมีเรื่องพวกนี้เยอะนะครับเพราะว่าตลาดแข่งขันเสรีเนี่ยมันก็เป็นข้อดีแต่ในอีกอีกด้านหนึ่งถ้ามันเป็นทุนนิยมเสรีเนี่ยเราก็เข้าใจอยู่ว่าบริษัทใหญ่ๆก็ ใช้เทคนิคการ เข้าครอบงำกิจการหรือเข้ารวมกิจการซึ่งถ้ารวมมาแล้วมันเหลือผู้แข่งขันน้อยรายเนี่ยก็จะก็จะมีผล อย่างล่าสุดนี้เราก็เห็นคดีที่ ที่ศาลท่านตัดสินของเคส True กับ ดี แท็ก เนาะซึ่งก็ ก็ ออกมาว่าเออไม่เป็นไรแต่ว่า ในความรู้สึกของผู้บริโภคเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าพอรวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย อะไรค่าแพ็กเกจเอ่ยค่าอะไรเอ่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของคุณภาพของการให้บริการเองก็ คือเขาควบรวมเขาก็ต้องลดต้นทุนอยู่แล้วพอลดต้นทุนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีประเด็นปัญหาละนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้ แน่นอนมันมันสาระสำคัญคือถ้ามันไม่เหลือความสามารถในมันหรือทำให้การความสามารถในการแข่งขันมันลดลงเนาะมันก็จะมีผลต่อผู้บริโภคอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับ
ประเด็นต่อไปนะคะ การตราพระราชบัญญัตินี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างไรคะ
แน่ๆเลยนะครับในร่างนี้เท่าที่เท่าที่เรามีการคุยกันคือผมก็นั่งไล่อ่านทั้งสี่ร่างเนาะมันก็มีความแตกต่างกันกันไปในรายละเอียดแต่หลักๆสำคัญเลยเนี่ยคือ มันเป็นเรื่องของ การที่ เรา ต้องทำให้มันชัดขึ้นเอางี้ก่อนเรื่องแรกคือทำให้ชัดขึ้นทั้งในเรื่องของ อ่าใครเป็น ผู้มีอำนาจเหนือตลาดเป็นยังไงเนาะผู้ประกอบการเป็นยังไงใครเป็นผู้ประกอบธุรกิจใครเป็น คนที่ได้รับผลกระทบบ้างนะครับทำให้ชัดขึ้นสองก็คือ ก็ นิยามในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆให้ชัดสองก็คือตัวของ องค์ประกอบของคณะนะครับ เดิมมันก็จะมาด้วยวิธีการหนึ่งเนาะ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยก็มีการเสนอหลายแบบอย่างเช่นให้ ให้มีกรรมการคัดสรรแยกก็ได้รายชื่อมาส่งให้ นายกส่งให้ สภาผู้แทนแต่งตั้งแล้วก็มีบางอันลงบางร่างก็ลงรายละเอียดไปว่าในกรรมการของแข่งขันทางการค้าเนี่ยจะต้องมี มาจากผู้เชี่ยวชาญสาขาไหนบ้างยังไงเพราะว่า คือพอมันแก้แก้เรื่องความชัดเนาะแก้เรื่องอำนาจแก้เรื่อง บท ลงโทษต่างๆเพิ่มปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องมีความยึดโยงก็คือตัว คณะกรรมการแข่งขันทางการค้ามันก็ต้องมีความยึดโยงหรือมันต้องมี เหตุแห่งการเข้ามาที่เหมาะสมซึ่งในตรงนี้ ในทั้ง สามสี่ร่างนี้ก็มีการแก้ในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วที่ผ่านสสมามันจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะตอนนี้ทั้งสี่ร่างที่ที่เขารับวาระหนึ่งประกบกันมาหมดเนี่ยคือมันมีความแตกต่างในเรื่องของตัว วิธีการเลือกด้วยวิธีการจัดการแต่แต่สาระที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็คือมีการกำหนดอย่างชัดเจนอย่างเช่น ตัวเลขบางร่างบอกว่าเลขาของ กรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญมาไม่ต่ำกว่าสิบปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ในกรรมการจำนวนเท่านี้เนี่ยต้องมีสาขา เศรษฐศาสตร์สาขานิติศาสตร์อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันทำให้ มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในการพิจารณาคดีได้รอบด้านเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าอย่างอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกฮะคือ พอสภาวะของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันต้องมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญพออย่างข้อหนึ่งจากการที่เราได้จากการสัมมนากับกขควันก่อนเนี่ยจริงๆในกขคเองก็มีคนเก่งเยอะนะครับเขาก็ เขาก็มามาอธิบายให้เราฟังว่าอ่าเนี่ยในในต่างประเทศในเคสต่างประเทศถ้าเกิดเคสแบบอ่าอย่างเช่นถ้ามีอำนาจเหนือตลาดแบบนี้ในต่างประเทศทำยังไงมาตรการรับมือของต่างประเทศเป็นยังไงอย่างเคส แพลตฟอร์มการค้าเนี่ยที่มี คือ ที่ต่างประเทศก็เจอเหมือนกันเขาก็มีวิธีการจัดการ แล้วมันก็มีหลากหลายวิธีการเนาะในในผลลัพธ์ที่อาจจะต้องการต่างกัน บางประเทศก็ให้แยกบางประเทศก็ให้ ให้เรื่องไปเน้นเรื่องเก็บภาษีอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ในตรงเนี้ย ร่างที่มานะครับก็ ผมเชื่อแน่นอนว่าจากการแก้ไขครั้งนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ที่เพิ่มเรื่องของอำนาจ ในการจัดการแต่เคสให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ บางร่างนี่ก็กำหนดว่า ขอบเขตอำนาจศาลไปใช้ศาลทรัพย์สินทางปัญญานะครับซึ่งอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีก็จะได้เห็นความชัดเจนเพราะว่า บางเรื่องมันมันมีความเฉพาะที่ต้องที่ต้องไปที่ศาลเฉพาะนะครับเพื่อมันจะได้มีความ ท่านก็จะศาลท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญเนาะที่จะสามารถให้คำตัดสินที่ค่อนข้างจะจะรู้ในลึกในเรื่องนั้นๆได้นะครับมันก็จะเป็นการดี ก็ ที่ห่วงตอนนี้น่าจะดูว่า เวลาคือถ้าถ้าตามที่มีการแถลงกันที่แถลงนโยบายวันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ ท่านนายกอนุทินก็บอกว่าจะจะยุบสภาแน่นอนสามสิบเอ็ดมกราอ่าคือถ้าสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยตอนนี้ร่างยังอยู่ร่างนี้เนาะมันยังอยู่ที่ฟากสภาผู้แทน เมื่อวันก่อนเนี่ยเราก็มีการหารือกันระหว่างสวกับสสนะครับเพราะว่า คือพอเวลามันมีจำกัดเนี่ยมันก็ต้องทำงานคู่กันเนาะเพื่อให้มันให้มันได้เร็วที่สุดเพราะว่าทางกรรมาธิการของพาณิชย์และอุดเราก็รับศึกษาหนึ่งหนึ่งเก้าของร่างนี้อยู่นะครับ ซึ่งเราก็พยายามดูครบทุกร่างแล้วเราก็พยายามไปคุยกับภาคสสว่าไอ้ตกลงประเด็นนี้เขาต้องการอะไรแล้วเราจะได้ทำงานคู่กันได้อย่างเร็วขึ้นนะครับเพื่อให้กระบวนการทั้งหมดมัน คือถ้าเกิดว่ามันไม่ทันเนี่ย ที่น่าห่วงคือถ้าไม่ทันพอถ้ายุบสภาก่อนเนี่ยมันก็จะตกไปหมดเลยมันต้องไปเริ่มกระบวนการใหม่ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมัน มันไม่ทันใช้ในในรอบสมัยประชุมสภาเนี่ยมันก็จะเป็นการเสียโอกาสมากๆเพราะตอนนี้มันมีหลายเรื่องมากที่ ที่ ภายใต้ไอ้พรบแข่งขันทางการค้าเดิมมันอาจจะไม่เกิดประสิทธิภาพมากพอที่จะกำกับนะครับ อย่างอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้อย่างแพลตฟอร์มเนี่ย ตอนนี้ แพลตฟอร์ม ขายออนไลน์เนี่ยข้ามไปทำเงินกู้ซึ่งกระทบกับธุรกิจธนาคาร ข้ามไปทำประกันภัยตอนนี้กระทบกับธุรกิจประกันภัยตอนแรกก็เริ่มจากประกันสินค้าแต่ตอนนี้ บางบริษัทมีโบรกเกอร์เอง บางโบรกเกอร์นี่ไม่ใช่ขายแค่ประกันสินค้าแล้วคราวนี้ลามไปถึงขายประกันชีวิตขายประกันอุบัติเหตุนะครับซึ่งก็จะไปกระทบกับตัว คนอื่นๆที่ทำธุรกิจนี้อยู่เราลองนึกภาพง่ายๆนะครับอย่าง สมมุติว่าเขามีฐานข้อมูลเป็นสิบล้านรายอยู่ในมือ เขาโทรไปติดต่อขายประกันเนี่ยจากเดิมสมมุติว่าพี่อยู่บ้านที่ลำปางเนาะ คนที่ขายประกันให้พี่ก็อาจจะเป็นคนในพื้นที่ลำปาง มีการซื้อขายกันเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนตรงนั้นใช่ไหมแต่อันนี้พออำนาจเหนือตลาดของตรงนี้ทุกอย่างมันมากองรวมผ่านแพลตฟอร์มหมดเลย แล้วเงินมันก็ผ่านแพลตฟอร์มหมดเลยแล้วทีนี้พอเงินผ่านแพลตฟอร์มปุ๊บในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย การหมุนเวียนเงินที่มันอยู่ ในพื้นที่อื่นๆในประเทศเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยในเชิงเศรษฐกิจมันมันคือการมีอำนาจเหนือตลาดมากๆละแล้วมันก็ทำให้เกิดผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจด้วยนะครับในแบบนี้ หรือแม้กระทั่งถ้าเห็นชัดในในห่วงโซ่ของอุปทานของตัวอุตสาหกรรมเลยอย่างเช่น แพลตฟอร์มเนี่ย เขาจงใจเลือกบริษัทขนส่ง โดยที่ไม่ให้บริษัทขนส่งอื่นเลยแล้วเราก็ไปพบว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ย เขามีบริษัทลูกเนาะ ไอ้บริษัทค้าขายบริษัทอะไรเนี่ย กำไรน้อยมากหรือบางบริษัทขาดทุนแต่กำไรที่บริษัทขนส่งซึ่งเป็นบริษัทลูกของตัวเองระดับเป็นพันล้าน อย่างเงี้ยมัน มันคือการมีอำนาจเหนือตลาด จนเลือกได้ว่าจะใช้ใครหรือไม่ใช้ใครหรือบิดเบือนตลาดได้ซึ่งไอ้อย่างเงี้ยมันมันก็ไม่เป็นการดีเพราะมันมันทำให้การแข่งขันมันหายไปแล้วก็อาจจะมีผลจนถึงขั้น อ่า คือมันคิดได้เนาะอ่ะจงใจให้บริษัทนี้ออกจากตลาดแข่งขันไม่ได้เหลือแต่บริษัทนี้บริษัทนี้บริษัทนี้เสร็จแล้วพอเหลือแต่บริษัทที่ เป็นประโยชน์กับตัวเองอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆหลังจากนั้นก็ อาจจะขึ้นราคาหรืออะไรก็ได้ซึ่งแบบนี้มันมันมันไม่เป็นผลดีต่อ ลักษณะตลาดโดยรวมนะครับ ก็หวังหวังว่าถ้าทางส สสเขา แก้มาได้ทันซึ่งก็มีการประสานงานกันเขาบอกว่าน่าจะพยายามให้ทันภายใน อาทิตย์แรกของเดือนธันวาครับแต่เราก็คุยไปว่าถ้าดีสุดคือส่งมาทางสว ก่อน ปิดสมัยได้ไหมภายในตุลาได้ไหมเพราะถ้าส่งมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถตั้งวิสามัญแล้วก็ใช้เวลาช่วงปิดสมัยประชุมอะทำวิสามัญได้แล้วก็กลับมา ธันวาก็จะได้ ถ้ามีโอกาสเอาเข้าก็จะได้เอาเข้าเลยแต่ถ้าเข้ามาธันวาเงี้ยกว่าจะตั้งวิสามัญอีก สุดท้ายถ้าท่านยุบสภากันท่านนายกยุบสภาสามสิบเอ็ดมกราจริงเนี่ย เรื่องกลับมาเข้าวุฒิไม่ทันเนี่ยมันจะเสียโอกาสมากครับ
ขออนุญาตเข้าประเด็นถัดไปนะคะ
ครับครับ
ประเด็นจากการอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ครับ
ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการบังคับใช้ร่างพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า ฉบับที่ พศ กับทุกๆผู้ประกอบธุรกิจทุกภาคส่วนรวมทั้งกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์หรือชุมนุมสหกรณ์และธุรกิจที่มีกฎหมายเฉพาะกำกับดูแลในเรื่องการแข่งขันทางการค้า ให้ต้องอยู่ภายใต้ พระราชบัญญัตินี้อย่างไรคะ
มันก็จะมีประเด็นนะครับคือจริงๆชื่อมันเนาะพรบแข่งขันทางการค้าเนี่ยจริงๆก็คือเราต้องการให้มันมี การแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะครับ การขยายขอบข่ายอำนาจเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในบางกลุ่มนะครับที่ที่มีอำนาจเหนือตลาดในบางเรื่องหรือหรือมีการ อย่างอย่างอย่างตัวอย่างที่ว่ามาเนี่ยอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คืออย่างคำว่าเกษตรกรหรือแม้กระทั่ง ผู้รับซื้อเนาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันมันมีมันมี ช่องว่างของกฎหมายเดิมอยู่ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับอย่างถ้าอย่างถ้าเคสในทางการเกษตรเนี่ย ถ้าเราเคยเห็นเนี่ยอย่างเช่น บางเคสเนี่ยเอาเอาอย่างเรื่องลำไยอบแห้งเนี่ยลำไยอบแห้งเนี่ย ผมเคยเจอเคสที่มีการร้องเรียนสมมติลำไยแห้งเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ทางภาคเหนือเนาะแต่ก่อนก็มีผู้รับซื้อของบางชาติเข้ามาพอเขาซื้อเสร็จตอนแรกก็มีทั้งไทยแล้วก็ผู้รับซื้อต่างชาติ พอ มีการฟันราคานะครับ ผู้รับซื้อต่างชาติอาจจะขึ้นราคาสูงพี่น้องเกษตรกรก็ไปขายให้ ขายให้เสร็จผู้รับซื้อไทยอยู่ไม่ได้ในธุรกิจนี้ ผู้รับซื้อไทยออกไปพอออกไปจากธุรกิจนี้ปุ๊บเหลือแต่ผู้รับซื้อของบางชาติปุ๊บ คราวนี้กดราคา พอกดราคาปุ๊บ คือมีอำนาจเหนือตลาดแล้วไงคราวนี้กดราคาได้ก็แล้วแล้วแล้วทีนี้เกษตรกรทำไง นะครับลักษณะอย่างเงี้ย คือผมว่า ในตัวกฎหมายอ่ะผมยังเชื่อว่าต้องเขียนให้ครอบคลุม เพราะว่ามันมีได้ทั้งสองด้านนะครับเพราะว่าในในอีกมุมนึงเป็นเกษตรกรเนี่ย เกษตรกรมีการรวมตัวกันเนาะใช้กลไกสหกรณ์ เพื่อที่จะทำให้ราคาได้ราคาที่ดีที่สุดในตลาดนะครับ อ่ะถ้าถ้าพูดในมุมนี้มันก็คือมุมช่วยเกษตรกรแต่ถ้าพูดในอีกมุมนึงเอาสมมุติถ้ามันเป็นสินค้าเฉพาะแล้วเขามีการรวบรวมกลุ่มแล้วเขาขอราคาที่สูงถ้ามีคนมาฟ้องว่าเอ้ย อันนี้เป็นการมีอำนาจเหนือตลาดในสินค้าเฉพาะนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยเกษตรกรจะเดือดร้อนไหมซึ่งเรื่องนี้ มันถึงจำเป็นว่าตัว เขาถึงต้องขอแก้ตัว องค์กรตัวการคัดเลือกตัวผู้เชี่ยวชาญที่มาว่า ที่มาเป็นกขคมาแล้วมีความเข้าใจไหมเพราะไม่งั้น คือมันมองได้ทั้งสองด้านเนาะแต่ว่าถ้าตัวกรรมการกขคที่มาไม่เข้าใจมันก็อาจจะเกิดประเด็นปัญหาในเชิงนั้นได้แต่เราต้องเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้มันมีเพื่อ ไม่ให้เกิดการมีอำนาจเหนือตลาดจริงๆจนบิดเบือนกลไกการแข่งขันทำให้ผู้บริโภคไม่ได้ประโยชน์อันสูงสุดอันนี้คือผมเชื่อว่ามันเป็นเจตนารมณ์ตั้งแต่ตัวกฎหมายเดิมตอนตอนพรบตั้งแต่หกสิบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องยึดตรงนี้เป็นตัวหลักนะครับว่าทำยังไงเพราะฉะนั้นอย่างที่พูดมาเนี่ย มันถูกตีความได้ทั้งสองแบบทั้งสองแบบในการที่จะไปไปมีผลต่อต่อคนที่เขา รวบรวมตัวกันเพื่อที่จะให้มันได้ราคาที่เป็นธรรมในตัวหลายๆสินค้าอันนี้ก็เข้ามีผล แต่ว่าจริงๆของตัวนี้มันเป็นไปอย่างที่ผมเรียนนะครับเจตนารมณ์คือเพื่อที่จะกำกับให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีที่มากพอทำให้เกิดประโยชน์ได้ทุกฝ่ายเราก็จะเห็นในตัว บางร่างเนี่ยเขาส่งมาว่า มีกรรมการคัดสรรแล้วก็ก่อนที่จะมามี การให้ความเห็นชอบโดยสภาผู้แทนและหลังจากนั้นก็ต้องมีส่งรายงานเนาะให้กับสภาผู้แทนอย่างเงี้ยนะครับ ตัวกรรมการ คัดสรรเนี่ยบางร่างก็ใส่มาเลยว่าว่าต้องต้องมีสภาองค์กรผู้บริโภคเป็น ส่วนหนึ่งของกรรมการคัดสรรด้วย อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกลไกที่จะทำให้เกิด ความสมดุลอย่างที่ผมว่าตะกี้แล้วก็ทำให้มันรักษาไว้ซึ่งเจตนารมณ์ของกฎหมายในการที่จะ ทำให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมนะครับอันนี้จริงๆในเรื่องลึกๆลงไปมันยังมีอีกหลายเรื่องนะอย่างเช่นเรื่อง อย่างกขคครั้งก่อนก็เคยมีรับเคสอย่างเช่น เคสผู้จำหน่ายรถยนต์เนาะมันมีหลายแบบอย่างเช่นผู้ผลิต ที่เป็นการนำเข้าสินค้ากับการทำตั้งผู้แทนจำหน่ายในประเทศซึ่งไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยพอ ผมคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอย่างช่วงแพลตฟอร์มเอ่ยหรือการลงทุนหลายๆตัวอย่างล่าสุดเราก็เห็นเคสกรณีรถเนต้า อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะเดี๋ยวมันจะเทียบเคียงกับลักษณะพวกนี้ที่จะมี คนที่เป็นเจ้าของสินค้ามีอำนาจเหนือผู้แทนจำหน่ายไหมมีอำนาจเสร็จแล้วทำให้ มันเกิดการบิดเบือนหรือเปล่าสุดท้ายมันไปเป็นผลกระทบกับผู้บริโภค มีปัญหาละอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งกรณีแพลตฟอร์มอย่างที่ผมยกตัวอย่างในเรื่องเหล่านี้มันก็ มันก็ มีได้ทั้งสองแบบเพราะฉะนั้นตัวกลไกของคณะกรรมการจึงเป็นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ที่เขาอภิปรายกันเนี่ยผมก็เข้าใจว่า มันพูดได้ทั้งสองสามมุมแหละแต่ว่าสาระคือ กลไกการได้มาซึ่งกรรมการซึ่งต้องมีความเข้าใจในมุมมอง รอบๆเรื่องแล้วก็เข้าใจเจตนารมณ์จริงๆ ก็ ก็ส่วนหนึ่งผมว่าให้ให้ ให้ ข้างล่างก็เป็นนายกเนาะให้ให้อำนาจรัฐบาลเลือกบางร่างก็ให้ สภาผู้แทนเลือกแต่ว่าอย่างไรก็ตามมัน อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกันในตอนแปรยติ <laughs> ว่าสุดท้ายมันจะออกมายังไงแต่ว่าโจทย์สำคัญคือผมยังเชื่อว่ามันต้องอยู่ที่เจตนารมณ์ว่าสุดท้ายแล้ว องค์กรกขคที่ได้มาเนี่ย ใช้วิธีการเลือกแบบใดมันจะได้สะท้อนถึงเจตนารมณ์ในการที่จะปกป้องการแข่งขันอย่างเสรีแล้วก็ไม่ให้เกิดการผูกขาดตลาดจนทำให้ไม่แข่งขันและไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของ การแข่งขันอย่างเสรี
มีข้อเสนอแนะและประเด็นอื่นๆที่ท่านประสงค์จะสัมภาษณ์เพิ่มเติม
ครับก็จริงๆก็อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ครับว่าเราก็พยายามอย่างที่สุดเพื่อที่ให้ คือเราเชื่อว่ากฎหมายนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีและถ้าผ่านสวได้ทันก่อนยุบสภาเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับสาธารณชนโดยรวมนะครับเพราะจากที่เราทำงานกับกขคที่เชิญกขคมาจัดสัมมนาร่วมกับกขคมาสองครั้งเนี่ยกขคเป็นกลไกที่สำคัญจริงๆนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นกลไกที่เป็นเป็นผู้ช่วยให้กับ ผู้ประกอบการไทย ใน ช่วงเวลาอย่างนี้ มูลค่าของ ตลาดออนไลน์มันเยอะมากนะครับแล้วช่องทางนี้ตอนนี้มันกลายเป็นช่องทางหลัก แล้ว ตอนนี้คือ เจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยแทบจะมีอำนาจเหนือตลาดในการที่จะเลือกคู่ขาย แล้วก็บริหารจัดการข้อมูลผู้ซื้อ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับแพลตฟอร์มได้ซึ่งสิ่งที่เราต้องมองว่าการมีพรบอย่างเงี้ยก็เพื่อไม่ให้การถูกใช้ประโยชน์อย่างเงี้ย มันมีอำนาจเหนือตลาดจน จนมีความได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว มี วันที่เราสัมมนาเนี่ยมีมี ผู้ประกอบการไทยบางท่านพูดด้วยซ้ำว่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกหน่อยเนี่ยผู้ประกอบการไทยอาจจะไม่มีที่ยืนบนแพลตฟอร์ม ออนไลน์ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอะแล้วมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่ถ้าถ้าเกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นประโยชน์กับกับประเทศเราครับในเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ เราไม่ได้ เราไม่ได้ไม่ชอบการลงทุนต่างชาตินะแต่ว่ามันต้องมาด้วยการแข่งขันที่เป็นธรรมแล้วก็มาด้วยการแข่งขันที่ ไม่ได้ใช้อำนาจเหนือจนทำให้คู่แข่งขันไม่มีที่ยืน อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเพื่อให้กฎหมายนี้ มันได้ถูก บังคับใช้นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งระบบเศรษฐกิจสังคมของประเทศก็ได้แต่ พยายามพูดคุยกันร่วมกับฝั่งสสเนาะให้มันทำให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดครับครับก็ต้องขอขอบคุณทาง สำนักกฎหมายนะครับวันนี้ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็หวังว่า เรื่องราวที่พูดคุยนี้จะให้ ความเข้าใจเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับร่างพรบการแข่งขันทางการค้าที่จะมีการเข้ามาเพื่อปรับปรุงแก้ไขร่างพรบปี หกสิบ นะครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นประโยชน์ในสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่นะครับในฐานะของสวในฐานะของกรรมาธิการนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ
ทางสำนักกฎหมายขอขอบพระคุณท่านพลวัต ตันศิริเป็นอย่างสูงสำหรับความกรุณาให้ความเห็นทางวิชาการซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สนใจร่างพระราชบัญญัตินี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ